ก็มีแบบว่าทางเขมรเนาะคนเขมรเข้ามาคล้ายๆว่าแบบมาซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะเรา
อ๋อ ก็เห็นอยู่ค่ะเห็นแคปอยู่ก็ยังสวยอยู่
เขายังไงบ้างเขามาแบบซ้ำเติมเรายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็แคปรูปมาเม้นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าข้อความอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
อ่า
อ่า
เพราะเขาพิมพ์เป็นภาษาเขมรซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่เราก็รู้ได้ว่าเขามาซ้ำเติมเราแหละ
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าเราอ่านไม่ออกก็โชคดีไป
เออเรานอยไหมเพราะว่าเหมือนแบบมันมีคนไปแปลเขาเหมือนบอกว่าคำพูดที่เขาแบบมันเหมือนเป็น influ คนดังของทางกัมพูชาเขาบอกว่าขอให้เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็น feel เหมือนแบบพระเจ้าลงโทษอะขอให้ไม่เข้า top อย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่นอยค่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไม่เห็นเลยข้อความอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่
อ่า
มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเรื่องปกติ
อ่า
ถ้าจะมีคำพูดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็เตรียมใจยอมรับไว้อยู่แล้วเดี๋ยวก็เลยไม่นอยแล้วก็ไม่ได้เก็บมาคิดอะไรเลยค่ะ
เพราะเขากลับกลายว่าเขาเอาอุบัติเหตุวันนั้นน่ะที่เราล้มบนเวทีอ่ะ มาแช่งเราว่าแบบนี่แหละเป็นเพราะไปว่าเขมร
เออ เออใช่เป็นเพราะว่าเราไม่
อ๋อ
ว่าเขมรก็เลยเป็นเพราะคุณก็เลยล้มอะไรอย่างเงี้ยเออเราฟังแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
รักในสัญชาติ
ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแบบไม่ได้คิดมากอะไรตรงนี้เลยจริงๆค่ะคือแบบไม่ได้เก็บข้อความเหล่านี้มาคิดเลยเพราะว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมันคือความจริงเนาะแล้วก็สิ่งที่เขาต่อว่าเรากลับมามันเป็นสิ่งที่เขาแบบโกรธแค้นเราเราก็เข้าใจได้แต่ว่าเดลก็ไม่ได้เก็บคำพูดของเขามาคิดอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งจริงวันนั้นมันเกิดจากอะไรคะที่ล้ม
เวที ต้องขออนุญาตบอกว่าวันนั้นเวทีลื่นมากๆค่ะด้วยความหวังดีที่ ทีมทั้งทีมแม่บ้านอยากที่จะทำความสะอาดเวทีอยากที่ให้มันเงาก็เลยขัดเวทีขัดแบงค์ขัด
โอเค
ก็เลยลื่น
ไม่ได้เกี่ยวกับโดนแช่งไม่ได้เกี่ยวกับคำสาปอะไรทั้งสิ้น
มา ไม่เกี่ยวค่ะคำแช่งไม่ได้มาผลักขาก้าวเดิน
ได้ได้
เรามีหวั่นๆบ้างไหมพอเขาแบบมาลุมเราแบบเนี้ย
ไม่นะคะ
โยงเกี่ยวให้ได้ว่าแบบเพราะสาเหตุนี้เพราะสาเหตุนี้
ไม่ค่ะเป็นกลับกันเป็นเพื่อเป็นเกียรติให้เดลมากกว่าทุกวันนี้คอมเมนต์ใน TikTok ยิ่งดันเท่าไหร่ก็คือไลค์ก็เยอะขึ้นเท่านั้นค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ่าเดลแล้วตอนเนี้ยเอาจริงๆมันยังมีคนที่แบบเหมือนไปเขาเรียกว่าพาดพิงถึงแม่เราไหมเหมือนยังมีอยู่ไหมที่แบบไปคอมเมนต์ไม่ดีใส่แม่เราอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีแล้วค่ะน้อยลงแล้วส่วนใหญ่จะเป็นที่เดลมากกว่า
อ่า
เพราะว่าเดลก็เป็นคนที่แบบยังอยู่ในสื่อยังอยู่ในกระแสอะไรเงี้ยเขาก็เห็นเขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยบางคนก็บอกแบบว่า is this girl that told you or that her told like her mom not Cambodian something
อ่า
เดลเห็นคอมเมนต์อะไรแบบประมาณนี้
อ่าและอย่างวันที่เราล้มเราก็ได้มีการเขาเรียกว่า เหมือนร้องไห้เนาะ
ใช่
ขอโทษพี่กบพี่คิม
ใช่
วันนั้นคือมันยังไงลูกทำไมถึงต้องขอโทษเลย
เพราะว่า คือทุกคนเข้าใจเลยว่าเรื่อง performance ของเดลมันไม่น้อยหน้าใครนะคะ
อ่า
แล้วก็เดลอ่ะตั้งใจทำโชว์ทุกโชว์ออกมาให้มันดีแล้วทีเนี้ยพอเรากลายเป็นคนที่พลาดอ่ะมันก็เลยรู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกว่ายังทำได้ไม่เต็มที่
อืม
อยากจะกลับไปแก้ไขแต่ว่าเดลก็กลับมามองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ได้แต่ move on แล้วก็มองไปข้างหน้าดีกว่า
เหมือนเราทำให้เขาผิดหวังไหม
เดลไม่ได้รู้สึกว่าพี่กบพี่คิมจะผิดหวังเพราะเดลรู้นิสัยของพ่อพ่ออยู่แล้วว่าพ่อพ่อเป็นยังไง พ่อพ่อก็ให้กำลังใจตลอดแล้วเดลก็มองว่าวันนั้นที่เดลร้องไห้อะเพราะว่าหนึ่งคือตกใจเพราะว่าเราไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
แล้วก็สองมันเป็นแบบ เราตั้งใจมากๆเรากำลังโฟกัสกับคนดูโฟกัสกับกล้องแล้วมันเกิดฟุบลงไปแล้วกลัวว่าแฟนคลับ จะนอยไหมจะเสียใจไหมอะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้วมันทำให้เราเสียความมั่นใจไหม
ไม่ค่ะไม่
แล้วตอนที่ล้มลงไปตอนนั้นใจเป็นไงบ้าง
ก็ใจไม่ดีค่ะตกใจเพราะว่ากลัวว่าจะเจ็บหลังจะเจ็บข้อมืออะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็เจ็บที่ข้อมือกับหลังเล็กน้อยค่ะ
แต่ว่าเท้าหรือว่าไม่เป็นไรใช่ไหมไม่มีผลกับการประกวดรอบนั้น
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะปกติ ไม่มีผล ใช่ค่ะ
เอาจริงๆวันนั้นอ่ะมันเป็นเพราะชุดหรือพื้นที่ทำให้เราเกิดตรงนั้น สำหรับส่วนตัวเรา
พื้น พื้นค่ะพื้น
อ่า
จริงๆเพราะว่าเป็นด้วยจังหวะเลี้ยวใช่ไหมคะแล้วส้นสูงอ่ะมันไม่ได้ตั้งฉาก100%มันเอียงอย่างนี้แล้วมันก็เลยแฉลบลงไปเลยใช่
อ่า
ก็เลยล้มกระแทกแรงมากมาเห็นวิดีโอย้อนหลังคือหัวหลุดอะไรเงี้ย
มันทำให้เรานอยหรือว่าพะวงหรือกังวลไหมเวลาเราเดินเพราะว่าพอมันเคยล้มไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวไม่ได้พะวงเพราะว่าวันนี้เราก็ได้ซ้อมเดินกันหลายรอบเลยก่อนที่จะขึ้นเวทีจริง
แล้วอย่างวันเนี้ย ความรู้สึก
ใช่
พื้นอ่ะมันโอเคขึ้นไหมเออ
โอเคขึ้นค่ะใช่แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่เดวอ่ะผิดพลาดเหยียบชุดตัวเองก็เลยสะดุดนิดหน่อยใช่ค่ะ
อ่า
แล้วหลังจากนี้ต้อง save ตัวเองยังไงบ้างคะเวลาเดินเพื่อไม่ให้แบบล้มอีก
ก็ต้องจับทิศทางของชุดด้วยค่ะหนึ่งว่าชุดเราเป็น pattern ยังไงต้องเดินแบบไหนแล้วก็สองต้องเกร็งข้อเท้าเกร็งข้อเข่ามากขึ้นไม่อย่างนั้นเราจะกลายเป็นเราที่เจ็บเอง
อ่ะเดี๋ยวขอย้อนถามไปวันนั้นที่ได้มีการกลับไปเยี่ยมแม่เนาะเราได้มีการเหมือนทักหาพี่กบพี่คิมบอกว่า เหมือนเราขอเบิกเขาเรียก
เงินรางวัล
เงินรางวัลก่อน
เพื่อที่จะให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันตอนนั้นความรู้สึก
เพื่อไปให้แม่ ความรู้สึกมันยังไงเออ
ก็มันอยู่ในช่วงที่พ่อกับแม่ไม่ได้ทำงานไม่ได้กรีดยางแล้วก็ไม่มีรายได้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะส่งเงินให้แม่ได้ใช้ได้กินอะไรเงี้ยเพราะเราห่างจากการทำงานไปนานครอบครัวเราก็ไม่มีรายได้ทางอื่นเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากส่งเงินให้แม่ใช้เฉยๆค่ะไม่มีอะไรเลย
ณ moment วันนั้นที่เราจะตัดสินใจโทรเพื่อขอเงินล่วงหน้าจากพี่กบพี่คิม เราใช้เวลานานไหมลูกในการที่แบบ จะโทรหาผู้ใหญ่เพื่อขอเรื่องเนี้ยเออ
ตัดสินใจกว่าจะกล้าโทรไปอะไรอย่างเงี้ย
ตัดสินใจนาน
หลายวันค่ะคิดหลายวันกว่าจะกล้าตัดสินใจบางครั้งแบบ กำลังจะกดส่งแล้วก็เอ้ย ยังไม่ส่งดีกว่ามันเกรงใจด้วยความที่เราก็เคารพรักพ่อพ่อแล้วพ่อพ่อก็ให้อะไรเรามาเยอะแล้วก็เกรงใจไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้าส่งอะไรไปแต่สุดท้ายในเมื่อเราจำเป็นจริงๆมันก็เลยต้องแบบ
อืม อ่า
เอาวะส่งก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้รายได้เดลก็คือยังไม่ได้
อืม
ยังค่ะใช่
มีตรงไหน support มาใช่ไหมมีแต่
ใช่ก็มีแฟนคลับในด้อมที่ donate มาทำแคมเปญต่างๆทำป้ายไฟค่ะแต่ว่ารายได้หลักๆตอนนี้คือมาจากการกดตะกร้าของทุกคนค่ะใช่
ซึ่ง เงินได้เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่
ให้ค่ะให้ตลอดแล้วนี่ก็เพิ่งส่งไปให้เพราะว่าจะให้มา final ค่ะ
สถานการณ์ทางบ้านเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ทางบ้านยังปกติค่ะยังแบบใช้ชีวิตปกติกันเลย
แสดงว่าทุกอย่างเข้าสู่ภาวะที่
ใช่
หายห่วงได้แล้วใช่ไหม
โซนบ้านเดียวคือปกติแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ตอนที่กลับบ้านไปบอกคุณแม่พูดกับคุณแม่ว่ายังไง
ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงคือแม่จะชอบคิดมากเวลาเดลไลฟ์สดกลัวจะแบบว่า ตื่นเต้นกลัวจะเงียบแล้วคนดูเขาจะเบื่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เลยบอกไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวจะพยายามพัฒนาตัวเองเดี๋ยวจะพูดจะใช้คำพูดให้ดีขึ้นจะแบบว่ามองหาอะไรใหม่ๆมาพัฒนาตัวเองไม่ต้องคิดเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่แม่ก็ยังห่วงอยู่ดี
เราคิดว่าการประกวดครั้งนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตเดลให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
โอ้นี่ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะเอาจริงๆคือรายได้จากการกดตะกร้าของทุกคนอะค่าคอมมิชชั่นเดียวอะเอาจริงๆได้เยอะกว่าเงินเดือนปกติที่เดลเคยทำงานอีก มันก็เลยเปลี่ยนสถานะครอบครัวเดลให้มันดีขึ้นไม่ได้ว่ารวยมากหรือว่าอะไรแต่ว่าพอกินพอใช้ค่ะไม่ขาดมือแค่นั้น
ในฐานะที่เดลเนาะก็เป็น คนในพื้นที่ ก็เป็นลูกทุ่งด้วยณสถานการณ์ตอนเนี้ยเราอยากให้มันเป็นยังไงมันอะไรยังไง
ก็อยากให้มันสงบสุขอะค่ะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือว่าเกิดเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นที่มันจะเกิดการกระทบกระทั่งกันตามมาเพราะว่ามันไม่มีผลดีกับใครเลยการที่เกิดแบบเนี้ยพี่น้องตามแนวชายแดนทุกวันนี้ก็ยังเดลเชื่อว่าทุกคนยังผวาอยู่ยังกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยก็อยากให้มันมีทางออกที่ทั้งสองฝ่ายจะเกิดความสงบสุข ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็อยากให้เจรจากันจริงๆค่ะ
เพราะตอนนี้คนก็เริ่มเหนื่อยใจกับทางฝั่งกัมพูชาแล้วกับสิ่งที่ออกมาที่หลายๆอย่างที่เขาทำเขาก็ยอมรับเขาก็
วางระเบิดเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โกหกต่อไป อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบกลับมาคู่กันอีกรอบเดลอยากมองอยากพูดเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือเดลมองว่ามันคาราคาซังอะค่ะมันจริงๆมันสามารถพูดคุยกันได้แต่ว่าเดลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมมาคุยแล้วก็หาทางออกร่วมกันอย่างชัดเจนอย่างตรงไปตรงมาเพื่อที่จะหาแนวทางให้มันจบจริงๆสักทีมันกลายเป็นว่าตอนนี้มันเลื้อรังจนมันหาที่จบจะไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดลก็มองว่า มันอยู่ที่เรื่องของผู้ใหญ่จริงๆค่ะผู้ใหญ่ต้องคุยกันแบบจริงจังแล้วก็ให้คำนึงถึงประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนประชาชนในประเทศรวมถึงเศรษฐกิจที่จะตามมาคือมันส่งผลกระทบทุกอย่างภายในประเทศหมดเลยก็อยากให้ลองพิจารณาแล้วก็คิดดูอีกทีว่าเราจะพูดคุยและเจรจากันยังไงได้บ้างทั้งสองฝั่งนะคะจริงเพราะว่ามันแบบ มันพอมันส่งผลระยะเวลานานๆอ่ะเรื่องหลายๆอย่างที่มันจะเสียมันจะเกิดผลเสียตามมามีเยอะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ความนี้ก่อน
ให้น้องใส่รองเท้าไหมจะได้
ไม่สรุปจะเอาไม่เอามะนาวแล้วใช่ไหมจะได้บอก
ไม่เอาแต่เดี๋ยวเอาคอมพิวเตอร์ก่อนแป๊บนึง
จะใส่รองเท้าไหมจะได้สวย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
สงสารมันมาร้องแต่สระแก้วมันมาร้องแต่สระแก้วแล้วไง
รอก่อนรอก่อน มะนาวรอก่อน รอก่อน
วันนี้นะคะ